การเริ่มต้นของพวกเราฟังดูอาจจะแปลกๆนะ พวกผมเล่นดนตรีกันในป่าช้า สิ่งที่เราได้มาก็คือความเป็นส่วนตัวอย่างมากเลย แล้วก็สมาธิ เราจะได้สมาธิจากความเงียบ ผมเคยซื้อเครื่องปั่นไฟจากโฮมโปรแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้ แล้วก็วันนั้นผมเอามันมา ปั่นไฟเพื่อเล่นดนตรีกันในป่าช้า ซึ่งมันได้ผลมันเยี่ยม เราเล่นกันตอนดึกสงัดเลยทีเดียวมันเยี่ยม หลังจากที่เราปาร์ตี้กันในป่าช้ากันแทบทุกคืน เราก็ถูกเชิญให้ไปออกรายการทีวีรายการหนึ่ง ซึ่งเป็นการโชว์ที่เร่าร้อนของเรา เป็นการเล่นดนตรีเพื่อแลกกับเบียร์สี่ลัง ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากในสมัยนั้น หลังจากนั้นผมและพรรคพวกก็ตระหนักดีว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูไฮโซขึ้น เราจะต้องไปเล่นดนตรีในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด ผมคิดว่าลานโบว์ลิ่งเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งมันน่าจะเป็นที่ที่มีอะไรหอมๆเหมือนอย่างคุณนี่แหละ ซึ่งมันคงจะดีไม่น้อยถ้าได้ไปสูดกลิ่นอันหอมกรุ่น ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีหาอะไรเลย นอกจากหำเหี่ยวๆของพวกผมสี่ห้าคน แต่ว่าก็ช่างเถอะ มันไม่สำคัญหรอก ผมมีที่ที่มันสุดยอดกว่านั้น ที่พวกผมกำลังจะเดินทางไปในปี สองพันสิบสอง ซึ่งมันต้องเยี่ยมแน่ หลายปีมานี้พวกผมมีโอกาสได้ทัวร์ไปทั่วโลก แล้วก็พบกับความคึกครื้นในทุกที่ที่ผมไป แต่มีอยู่เมืองหนึ่งที่ผมคิดว่าจะต้องไปเหยียบให้ได้ มันคือความฝันของพวกผม ฝันที่กำลังจะเป็นจริง ผมหมายถึงประเทศเดียวที่มีเดือนพฤศจิกาคม
น้ำในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกาคมนี้นะคะ
ตอนแรกเราวางแผนว่าจะมาโชว์ในช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกาคม ซึ่งมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะตอนนั้นน้ำท่วมเละเป็นขี้เลย และที่สำคัญก็คือทางผู้จัดก็คือคุณกี้ indy pop เนี่ย บ้านก็น้ำท่วม เละยิ่งกว่าอึหมาซะอีก โกดังเก็บแผ่นซีดี ซึ่งก็มีแผ่นของวงผมด้วยก็เปียกน้ำเละไปหมดเลย ปกติก็ขายจะไม่ออกอยู่แล้ว ก็ยังเสือกมาโดนน้ำท่วมอีก มันก็เลยชิบหายไปหมดเลยสิงานนี้ฮะผมก็เลยต้องมาโชว์ในปี สองพันสิบสอง แทน ผมตระเวนแจกถั่วมาหลายประเทศทั่วโลก แล้วก็เด็กๆที่นั่นก็เด็ดดวงมากเลย พวกเขามารับถั่วจากพวกผมอย่างเต็มที่ ถั่วคือความมันที่พวกผมอยากจะแจกให้กับทุกคน แล้วก็ผมมีคิงคองที่จะคอยแจกถั่วให้กับเด็กๆที่อยู่หน้าเวที เมืองไทยเป็นเมืองที่ผมอยากจะไปโชว์มากที่สุดเลยทีเดียว อยากจะไปลองแดกโคขุนตรงร้านแถวทาวน์อินทาวน์ สิ่งที่พวกผมสร้างไว้นับตั้งแต่การเริ่มเล่นดนตรีในป่าช้า นั่นมันทำให้เด็กอเมริกันหรือว่าเด็กทั่วโลกได้เอาเยี่ยงอย่างผม พวกเขาทำตามความฝัน เล่นดนตรีโดยไม่พึ่งพายาเสพติด และเล่นในทุกที่ที่อยากจะเล่น ลานจอดรถบิ๊กซี ริมฟุตบาทก็ดี หรือจะเข็นรถผ่านหน้าอย่างนี้ก็เป็นอะไรที่เยี่ยม เขาไม่สนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นป้ายของบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่เว้นแม้แต่ในร้านสะดวกซื้อ โซโล่ในป่าที่มีแสงอาทิตย์ผ่านมาที่มือ นอกจากนั้นก็ยังสามารถเหยียบป้ายหลุมศพปู่ทวดแทนมอนิเตอร์ได้อย่างเต็มภาคภูมิ พวกเขาขับรถ เอส ยู วี ตระเวนไปรอบๆเมืองในเวลาดึก แล้วก็บรรเลงเพลงของ The Black Dahlia Murder ไปตลอดเส้นทาง และสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้พวกผม รู้สึกมีความสุขที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรม อันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยแก่ใครทั้งนั้น มันมีแต่จะมอบความสุข เวลายามหลับยามนอนก็คือเวลาที่พวกเขาจะมาปล่อยพลังร็อกอย่างเต็มที่ ไม่เว้นแม้แต่ฝากระโปรงท้าย ลานจอดรถโลตัส พวกเขาก็ซัดได้อย่างไม่ยั้ง แล้วก็ไม่ลืมที่จะแบ่งออกเป็นสามจอ เพื่อให้เพียงพอกับสมาชิกทุกคน มองเผินๆมันคล้ายกับไอ้กลวกสามตนที่มายืนโซโล่ข้างบ้านคนให้เขาด่า มีสาวๆหลายคนที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่หมดไปกับการแกะเพลงของ The Black Dahlia Murder ซึ่งพวกหล่อนก็ทำได้ดีเยี่ยม ยิ่งกว่าชายชาตรีซะอีก ดูแม่สาวผมดำคนนี้ ดูนิ้วของหล่อน มันช่าง คล้ายกับปลาหมึกที่กำลังตวัดรัดเหยื่อเพื่อมายัดใส่รูบนหน้า แล้วก็ไอ้กลวกสองคนที่ใส่หน้ากากเพื่อปกปิดความชั่วร้าย แต่พวกเขาก็สามารถเล่นมันออกมาได้ เวทีเดอะสตาร์ไม่จำเป็นสำหรับพวกเขา ร้องเพลงหน้าจอคอมนี่แหละเร้าใจกว่า แค่มีปากที่กว้างพอที่จะแหกปากได้อย่างเต็มที่ คุณก็สามารถทำได้เหมือนอย่างไอ้หน้าเฉิมคนนี้ นี่คือลูกชายของจอห์นชาวไร่ เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในฟาร์ม และเวลาว่างจากการดูแลฟาร์ม เขาก็ไม่ลืมที่จะร้องคาราโอเกะหน้าคอม และเพลงที่เขาเลือกร้องก็ไม่พ้นเพลงของ The Black Dahlia Murder เช่นกัน โอ้นะยังกับเสียงเรอเลยทีเดียว พวกเขาอัปโหลดวิดีโอเพื่อโชว์ให้คนทั้งโลกรู้ว่าพวกเขาเยี่ยมแค่ไหน ไม่จำเป็นจะต้องง้อเกย์กระเทย หรือชายไร้ผมอีกต่อไป พวกเขาก็สามารถเป็นชาวร็อกได้อย่างเต็มภาคภูมิ กลับมาที่บ้านของจอห์นชาวไร่ ลูกชายของเขายังหมกมุ่นอยู่กับเพลงของ The Black Dahlia Murder แถมยังตัดผมสั้นทำให้เขามองดูคล้ายยีราฟขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว แม้จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของจัสตินบีเบอร์ แต่บางทีก็เผลอปันใจให้กับ The Black Dahlia Murder ได้เช่นกัน วอลเตอร์เติบโตมากับครอบครัวที่อุทิศชีวิตให้กับดนตรีบลูส์ แต่เขาก็มีเวลาเสมอสำหรับการซ้อมร้องเพลงของ The Black Dahlia Murder มันเป็นอะไรที่น่าทึ่ง ดนตรีทุกแนวสามารถเปิดประตูทะลุถึงกันได้หมด เด็กๆที่อื่นเขาพร้อมกันหมดแล้วที่จะปล่อยพลัง แล้วเด็กๆชาวไทยล่ะ พร้อมหรือยัง ก็แค่จะบอกว่าวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง เจอกัน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะพาลิงตัวนี้ไปได้ไหม ผมจะพยายามนะ